และก็ยังคงเป็นกระแสต่อเนื่องครับสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าครับ ซึ่งล่าสุดที่ประเทศจีนครับได้มีรถยนต์น้องใหม่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะเข้ามาแข่งขันในตลาดที่ประเทศจีนครับวันนี้จะขอนำเสนอครับรถยนต์ไฟฟ้า Zero Run C สิบเอ็ด หรือ ซี สิบเอ็ด ฮะซึ่งรถรุ่นนี้ครับจะเป็นรุ่นทดสอบและอาจจะเดินสายพานผลิตเต็มกำลังในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ครับสำหรับตัวรถ Zero Run C สิบเอ็ด ได้รับคำสั่งซื้อจำนวนถึง สามพันสามร้อยแปดสิบแปด คันครับภายในเดือนแรกฮะสำหรับการจองล่วงหน้านั่นเองครับซึ่งนอกจากนี้ครับยังมีแผนการผลิตอีก สาม แพลตฟอร์มครับในซีรีส์ S T และ C นั่นเองฮะ ซึ่งเจ้ารถ Zero Run C สิบเอ็ด ครับเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแดนมังกรนั่นเองฮะจะจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมฮะซึ่งราคาจัดจำหน่ายล่วงหน้าจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น ถึง สองแสน หยวนหรือจะคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณสตาร์ทที่ เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พัน บาทจนไปถึง เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทซึ่งราคานี้ครับยังไม่รวมภาษีของบ้านเรานั่นเองฮะ Zero Run C สิบเอ็ด ครับจัดอยู่ในตำแหน่ง เอส ยู วี รถขนาดกลางไฟฟ้าล้วนครับและยังเป็นผลิตภัณฑ์แรกที่ใช้สถาปัตยกรรมของ แอล เอส ซี สถาบันปัตยกรรมที่สามารถครอบคลุมการขยายตัวของเทคโนโลยีผลิตรถ เอส ยู วี และผลิตภัณฑ์รถ เอ็ม พี วี ในประเทศจีนครับ ซึ่ง Zero Run C สิบเอ็ด ครับได้ออกแบบให้มีความเรียบหรูในฉบับรถยนต์ไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ซึ่งจะไม่มีกระจังหน้าฮะส่วนด้านข้างของตัวรถครับใช้การออกแบบเป็นคล้ายๆแบบสามมิติรูปโค้งซึ่งจะให้ความลงตัวอย่าง smooth นั่นเองฮะมาพูดถึงขนาดตัวถังครับเจ้ารถ Zero Run C สิบเอ็ด ครับมีความยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรครับส่วนความกว้างก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า มิลลิเมตรส่วนความสูงครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรโดยจะมีระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตรครับโดยที่สามารถเพิ่มความขับขี่ให้มีความเร้าใจมากยิ่งขึ้นโดยมีโหมดให้เลือกถึงสามโหมดครับไม่ว่าจะเป็นโหมดขับแบบปกติคือโหมด normal ครับหรือจะขับแบบเฟี้ยวฟ้าวก็คือโหมดสปอร์ตครับหรือถ้าวันไหนครับขี้เกียจชาร์จไฟฟ้าก็สามารถปรับเป็นโหมดประหยัดโหมด Eco ได้ด้วยฮะโดยที่เจ้ารถ Zero Run C สิบเอ็ด ครับจะมีให้เลือกสองรุ่นครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นขับเคลื่อนแบบล้อหลังหรือจะเป็นรุ่นขับเคลื่อนแบบสี่ล้อซึ่งเจ้าแบบขับเคลื่อนล้อหลังครับจะเป็นแบบมอเตอร์เดี่ยวมีกำลังสูงสุดอยู่ที่ สอง ร้อยหกสิบแปด แรงม้าทำแรงบิดได้สูงสุดที่ สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร โดยสามารถทำอัตราเร่งระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ภายใน สี่ วินาทีครับ ซึ่งจะวิ่งได้ถึง หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งครับ และอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ มีมอเตอร์แบบมอเตอร์คู่ ซึ่งจะได้กำลังสูงสุดแรงม้าอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบหก แรงม้าทำแรงบิดได้สูงสุดถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรครับ และยังสามารถทำอัตราเร่งระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ครับ ภายใน เจ็ดจุดเก้า วินาที ซึ่งจะสามารถวิ่งได้ถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนั่นเองฮะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับรถ Zero Run C สิบเอ็ด ซึ่งชื่ออาจจะเรียกยากสักนิดนึงนะครับ ก็ขนาดแอดมินนะครับ อธิบายฮะ Zero Run หนึ่ง หนึ่ง Zero C สิบเอ็ด Zero ซึ่งถ้าเกิดว่าให้แอดมินวิจารณ์นะครับ น่าจะปรับชื่อให้มันเรียกง่ายกว่านี้นะครับ แล้วทุกท่านเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะแจ๋วหรือจะแก๋วยังไงนะครับ เรามาดูกันครับ เรามาวิจารณ์กันครับสำหรับคลิปนี้ครับขอความเมตตากดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Motor earth ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ